ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Lucky Tham TV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม อันนี้ผมไปลงเหมืองมาลงแร่ เอ้ยไม่ใช่ ลงเหมืองมานะครับ ก็ได้ชุดแบบนี้ผมขุดทางนี้ นี่ มันเป็นเหมืองที่อันตรายมาก กว่าผมจะหานมวัวได้นะครับ ลำบากมาก วันนี้เราจะมาหาแร่เพชรกันนะครับผม อย่างแรกที่ผมต้องทำคือ คราฟดาบใหม่ก่อน ดาบนี้มันจะพังแล้ว มีไม้ไหมไม่มีเลย เอาไม้ตรงนี้ก็ได้ ขวานโอเค ภารกิจของเราวันนี้ก็คือหาแร่เพชรให้เจอนะครับ เพชรเป็นสิ่งสำคัญมาก จะว่าไปทางนี้เรายังไม่ได้ไปเลยนี่นะ เดี๋ยวไปสักหน่อยแล้วกัน เว้ย เราจะคราฟสติ๊กก่อน คราฟเสร็จก็คราฟดาบ แล้วมีเหล็กอยู่เพียบเลยแหละครับผม อ้าวลืมไป นี่ เรามีอันนี้อยู่ เฮ้ยใช้ยังไงวะ ได้เหล็กมาแล้ว ถ่าน ไป เราจะไปผจญภัยในโลกกว้างกัน เก็บของแป๊บ เราไม่ต้องจัดหรอก ป่ะ มีต้นไม้ด้วย โอ้ กว่าผมจะเข้าในนี้ได้ต้องผ่านพวกแมงมุมพิษอะไรโอ้ น่ากลัว ว้าวเราเจออะไรไม่รู้ เฮ้ยทอง ทองเพียบเลย กดกดกด แต่ผมไม่ค่อยชอบทองเขาชอบเพชรมากกว่า บางทีแล้วก็อาจจะเจอหินแบบนั้น มีโอกาสเจอยากเจอง่ายผมก็ไม่รู้แหละครับผมไม่รู้ว่าเกม Minecraft มันสร้างมายังไง เพราะผมเพิ่งเล่นครั้งที่3อุ้ย มีตัวอะไรว่าอยู่ด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ ลงไปได้ไหม เอาทางนี้ดีกว่า โอ้ดูน่าเก่งน่ากลัว อ๋อแร่ตกใจหมดท่านผู้ชม ว้าวเราเจอแร่อะไรไม่รู้สีแดงๆจำชื่อไม่ได้ กดก่อน ขุดได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ต้องใช้ pickaxe ทองหรือเปล่า ขุดเหล็กก่อน ว้าวว้าว ที่นี่ดูสวยดีแฮะ ผมชอบ มาขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นทางไหน เอ้ยขึ้นไม่ได้ ติดอะไรเนี่ย กบกันได้ ไป เราจะไปผิดทาง เราจะไปหาแร่ทองกันนะครับ ทองเป็นสิ่งมีค่าที่เราต้องการ มากที่สุดในตอนนี้ ถ้าเราขาดทองไปเรามีโอกาสขาดใจตายได้มั้งนะ พูดไปงั้นแหละ จะว่าไปท็อตหมดแฮะลืมดู ท็อต ทาน มาก่อน กดทาน เหล็กด้วยเหล็กด้วย ท่านผู้ชมครับผม โอ้ ทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย ทางนู้นมั้ง น่าจะใช่แหละมีดินแบบนั้นน่ะ โอเคจริงด้วย ท็อต ขุดมา18อันน่าจะได้อยู่ โอเค นี่ เฮ้ยลืมดูอาหารเลยอะ จบสิ้นชีวิตผมเอาอาหารไว้บนบ้านนะท่านผู้ชม ลืม จะตายกันพอดีกินนมก่อนได้ไหม ไม่เอาเอาไว้แก้พิษผมกลัว เร็วๆรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น โอเคได้แล้ว มีตัวมีอาหารไหมไม่มีโอเค แล้วก็เผาที่นี่เลยสิครับรออะไร เนื้อหมู ทำสวนซะหน่อย เอ้ย ปลูกซะให้หมดซะ เย่ เย่ เอา อ๋อนี่ โอเค ปลูกหมดแล้วสะอึกนิดหน่อยครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ อาหารน่าจะได้ที่แล้วมาไอ้ไก่ อย่าออกกว่าจะเก็บเจ้ามาได้นี่ลำบากแค่ไหน3อันก็ยังดี4อันก็ได้4อันพอไหม อ๋อจะขออาหารเหรออันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ เอ้ยได้ลูกแล้ว เราจะเก็บไอ้นี่ไว้ในนี้ดีกว่า จะว่าไปผมเก็บของสักหน่อยแล้วกัน เอา เก็บให้หมด จะว่าไปนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ จะให้เล่น Roblox map อะไรก็ได้นะครับผม ผมเล่นได้หมด ถ้า map ผีเหรอ ก็พอได้นิดหน่อย นิดหน่อยนะ ไม่เอาเยอะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวก่อนนะ เพลินๆ เอาบล็อกไปเผื่อ เราต้องต่อนะครับท่านผู้ชม อาหารน่าจะได้ที่แล้วแหละ ไข่มันเยอะจริง อาหารกินกัน ไปกัน หาแร่ โอเคครับท่านผู้ชมถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปทางไหนก่อนดี ไปทางนี้ทางหลังแมงมุมแล้วกัน ทางข้างบน ครับผมไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันอลังการมาก โอ้โอ ถ้าจะทางโน้นนะ ลองไปดูก่อน เฮ้ยทางนี้เรายังไม่มาเลยนี่ว่า ว้าวป้ายชื่อ รถไฟผมไม่เอาหรอก รางรถไฟไม่ใช่รถไฟ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ย ขนมปัง ทอด วัดเลย เอามารวมกันไม่ได้ ผมว่านะ น่าจะมีเพชร น่าจะนะท่านผู้ชม ดู โอ้ย โอ้โหไปแล้ว ดื่มนมก่อน ไม่ใช่นม โอเคเรียบร้อย อันตรายจริงๆแถวนั้น เอ้ยซอมบี้ ไปตายซะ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  ไม่นานลงมาข้างล่างเลยท่านผู้ชม โอ้โห ไปทางไหนดีวะเนี่ย ว้าว เขาเรียกว่าอะไรนะ วางซ้อนไม่ได้ ภารกิจของเราวันนี้คืออะไรนะลืมใช่หาเพชรโอเค ไปหาเพชรต่อ เมื่อกี้เรายังอยู่ตรงนี้เราต้องเดิน ลาวา ไม่มีน้ำอ่ะแถวนี้มีน้ำไหม หาน้ำก่อน จะว่าไปทำไมหัวใจเราเหลือแค่นี้แล้วล่ะ ทางตอนอีกชีวิต ผมเกลียดเหมืองมากที่สุดท่านผู้ชม มันมีสิ่งอัน เอ้ย emerald อีกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ไข่ เอ้ย ไม่ใช่ เอา pickaxe สิ emerald เยอะมาก แค่2อัน อ๋อเหล็ก มันจะไป อ๋อนี่มันบ้านผมนี่ว่า ไม่ใช่ มันเรียกว่าบ้านไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ต้องเรียกว่าที่อยู่อาศัยแบบพักพิง อะไรสักอย่างนี่แหละ เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ดิ เออ ทางนี้ ทางไหนวะ ทางนี้ทาง เอาไม่ใช่ ทางไหนวะ เออ มันต้องทางนี้ น่าจะใช่ เราเดินตามไฟที่เราปักไว้ อ้า skeleton พามว้า อ้า หายไปไหนแล้ว มานี่ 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 ไอ้ skeleton ไอ้นี่ ตายซะ จะตาย จะตาย เออ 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 เยอะเยอะเยอะ อย่าคิดที่จะลงมา อย่าคิดแม้แต่นิดเดียว ไม่งั้นเรา ตกใจ มันมีจุด save spawn แน่เลยแถวนี้ ข้างบนนั้น มันจะใช่ โอเค เราถึงแล้วท่านผู้ชม นี่แหละที่ที่ผมเจอ แล้วผมไม่รู้จะลงไปยังไงเหมือนกัน เราจะต่อบล็อกลงไปดีกว่า โอเค ได้แล้วเหล็ก เอ้ยเพชร สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่เอา ผมกลัวไปแล้ว เฮ้ย ถั่ว ไม่ใช่ถั่วดิ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ทำไมอันนี้ขุดไม่ได้ ไปใต้น้ำเหรอ อุ้ยอ้าว โอ้ เจ็บ เจ็บนิดเจ็บหน่อยไม่เป็นไร ฮึบ เอา จะเอาน้ำ จะถอดออกก่อนแล้วมั้ง อ๋อทำไมตักไม่ได้ ขึ้นสิครับ ตักไงนี่ โอ้ลาวา ลาวา ไป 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 เฮ้ย ทอง ฮึ เออ มาแล้ว ไม่กี่บล็อก เฮ้ย เราต้องรีบขึ้น หาทางขึ้น ไม่งั้นเราจะตาย acting อะไรนั่นกันเนี่ย หนืด หนืดที่ได้ โอ้ นึกว่าจะตายซะแล้ว นี่ใช่ทางขึ้นวะเนี่ย ไม่ ทางขึ้น ทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว อ้าว ไม่ใช่ อ๋อ เจอแล้ว ใช่ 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 ไป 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 เราหาแร่เพชรไม่เจอเลยอะ อย่างน้อยเราก็ได้ผจญภัย อะไรอะ ไปแล้วครับ ไม่อยู่ครับ ซอมบี้เด็กครับ ซอมบี้จิ๋ว เฮ้ย ช่างมันเถอะ เอาเป็นผู้กล้านี่นะ ออกมาเลย หายไปไหนแล้วล่ะ ตกหลุมพรางมาแล้วเหรอ เออ ช่างเขา กลับบ้านก่อน กลับบ้าน กลับบ้าน นี่เจอทางขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง เราขึ้นไปเผาแร่กันก่อน เอาละท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับผม เราจะมาเผาแร่กันก่อน เราทำนะ สอง สาม ไก่หกตัว เยี่ยม นาเราเป็นยังไงบ้าง สวยดี เอาเข้ามา อยู่เข้า เนี่ย โอเค เราจะไปดูกันว่าคราฟอะไรได้มั่ง เอา ข้าวเหรอ เรือตอนนี้ยังไม่จำเป็นนะ รู้แล้ว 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 สิ่งอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นนะท่านผู้ชม หาหมู่บ้าน เพื่อไปปล้นของเขาไงล่ะ <sighs> ปิดคลิปเลยดีกว่า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ชื่ออะไรนะ ช่างมันเถอะ ก็อย่าลืมกดด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้